สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้มากันอีกมุมหนึ่งมีใบพัดมีอะไรสวยซะด้วยโอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าปืนกองแก๊งนิดนึงต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่าปืนกองแก๊งจีนสมัยนี้ไม่ธรรมดาวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว อะไร red pig gun นะ red pig gun ไอหมูแดงนะไอหมูแดง โค้ดของมันคือ เอส หนึ่ง นะฮะ red pig gun เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง จริงๆตัวเนี้ย ในในในปืนที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันมันคือ detonic นะครับมันจะเป็นเหมือนลูกของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้ว detonic เนี่ย ทรงมันเหมือน หนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวมันจะเล็กกว่านะครับมาดูกันมาดูกันก่อนนะครับแกะกล่องมาคุณเจออะไรบ้างอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรารีวิวด้วยเจ้าตัวนี้มัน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 ก็ค่อนข้างชัดขึ้นนะแต่ว่า ผมผมยังไม่ยังไม่คล่องกับร่วมโปรแกรมตัดต่อเดี๋ยววันนี้เราจะไล่กันตรงเลยนะอ่ะในกล่องมีอะไรบ้างมีปืน magazine แล้วก็จะมีลูกทดสอบลูกทดสอบนี่เดี๋ยวออกตัวนิดนึงนะลูกทดสอบ ที่คุณเห็นสีเงินเงินเนี่ย เจ้าสีเงินเนี่ยมันไม่ใช่ลูกเหล็กนะครับมันเป็นลูกพลาสติกที่ ที่เคลือบสีเงินออกมาคราวนี้ ลูกพวกนี้ผมไม่แนะนำนะครับผมเคยพูดกับลูกค้าท่านหนึ่งแล้วโดนเขางอนไปละหาว่าผมไม่บอกเขา ลูกทดสอบเนี่ยไม่ควรไม่ควรที่จะเอามาใช้งานนะครับพวกนี้เห็นนะเห็นไหม ลูกเนี่ยบางทีมันมันไม่กลมนะครับมัน แนะนำว่าซื้อไปให้เททิ้งนะครับอย่าเอามาใช้เตือนก่อนนะครับว่าอย่าเอามาใช้ไม่งั้นปืนคุณจะพังไม่ว่าปืนคุณจะถูกหรือแพงนะเจ้าตัวนี้ก็ราคาไม่กี่บาท สี่ห้าร้อย บาทแต่ว่าถ้าถามว่ามันคุ้มกับปืนที่จะเจ๊งไหมผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับแนะนำให้เอาลูกอันนี้ทิ้งไปเลยนะครับอ่าจะมีขวดปุ๊บสามารถเทลูกกระสุนออกมาได้ นะเทลูกออกมาได้นี่นะครับโอเคนะครับเจ้าตัวนี้โครงสร้างมาดูโครงสร้างของมันก่อนนี่ปึ๊บ อย่างที่บอกครับ สวยขึ้นสวยงามขึ้นนะจริงก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดรอยผ่าเขา ถึงแม้จะเป็นการประกบน็อตสองข้างนะครับถอดสไลด์เหมือนจริงไม่ได้แขวนสไลด์ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่า ของเขาจะไม่เหมือนจริงมากเท่าไหร่แต่ว่าการเก็บรายละเอียดเขาเห็นไหมผมให้ดูอย่างนี้นะ เขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีขึ้นต้องบอกว่าดีขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยผ่ามาแล้วก็งานค่อนข้างห่วยแตกมากใช้คำนี้เลยนะครับมีการสกรีนลายนะครับขำๆขำๆนะได้รู้ว่าเป็น detonic จุดสี่ห้านะครับเจ้าตัวนี้โครงสร้างเป็นโลหะ zinc alloy เกือบทั้งตัวนะครับน้ำหนักกำลังดีนะครับอ่าขึ้นสไลด์ปุ๊บยิง นะครับ magazine บรรจุเก้านัดนะครับแนะนำในการทดสอบครั้งนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้ลูก M-Top ศูนย์จุดสอง กรัมนะครับถึงแม้ว่า ลูกจะค่อนข้างแพงแต่ว่ามันทำให้การยิงดีขึ้นโอเคไหมผมบอกเลยดีขึ้น ผมวัดความเร็วได้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบฟุตต่อวินาทีเห็นเห็นไหมเนี่ยเห็นเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบฟุตต่อวินาทีนะ อ่าที่ลูก ศูนย์จุดสอง กรัมเครื่องวัดผมโกงไม่ได้แน่นอนมันมันมันเป็นเครื่องวัดมาตรฐาน แล้วก็เจ้าตัวนี้แม็กซิมจุเก้านัดงานก็โอเคขำๆชิ้นงานใช้ได้นะเหมาะคนที่อยากจะสะสมผมบอกเลยใช้ได้นะครับป่ะเดี๋ยวไปดูกันทดสอบตรงนู้นเลยว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหเดี๋ยวนี้แต่ว่าไม่ใช่ต่อต่อเรากด stop นี่แล้วไปตั้งกล้องตรงนู้นแล้วก็ โอเคไหมกับเจ้าหมูแดงนะครับ ที่ระยะสิบเมตรนะครับเป้าเป็นกระป๋องเป๊ปซี่นะครับอัดลมสปริงชักยิงทีละนัดไม่น่าเชื่อว่าหลังๆจีนก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะดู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 อย่างที่บอกโอเคไหมสำหรับตัวนี้ครับสวัสดีครับ